ในบ้านของท่านมีเชื้อเพลิงงบศูนย์บาทจุดตอนไหนติดตอนนั้น สวัสดีครับทุกท่านเลขจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะพาทุกท่านมาใช้เชื้อเพลิงงบศูนย์บาทซึ่งในบ้านของเรามีและเราก็ใช้อยู่เป็นประจำแต่ส่วนนี้เป็นส่วนที่เหลือจากการใช้แล้วเดี๋ยวมาดู ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านและ เอฟ ซี มาใช้เชื้อเพลิงงบศูนย์บาทที่เป็นของเหลือใช้ในครัวเรือนของเรานะครับคือน้ำมันพืชเก่าผมจะแนะนำสามวิธีเลยครับในการใช้เชื้อเพลิงงบศูนย์บาทอย่างน้ำมันพืชเก่าแบบนี้วิธีแรกนะครับถ้าเราไปอยู่แคมป์กลางไร่กลางสวนกลางนานะครับถ้าเราไม่มีกระดาษในการจุดน้ำมันพืชเก่าเพื่อทำเชื้อเพลิงแต่เรามีเป็นไม้ เป็นไม้แห้งๆแบบนี้นะครับเราจะนำไม้แห้งมาจุ่ม ในน้ำมันพืชเก่าแบบนี้เลยครับ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งครับเพื่อให้น้ำมันพืชเก่าซึมเข้าไปในไม้ และเมื่อน้ำมันพืชเก่าซึมเข้าไปในไม้แล้วเรายกขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วทำการจุดด้วยไฟแช็ก น้ำมันพืชเก่าจะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีช่วยให้ไม้ติดไวขึ้น เห็นไหมครับเราจุดเพียงแป๊บเดียวเราก็ได้เชื้อไฟแล้ว วิธีที่สองเราจะใช้น้ำมันพืชเก่าเปลี่ยนเชื้อเพลิงในการจุดไฟเตาถ่านโดยการใช้กระดาษเป็นเชื้อเพลิงร่วม เสร็จแล้วเราจุดไฟเลยครับ น้ำมันพืชเก่าจะเป็นตัวทำให้จุดไฟติดได้เร็วขึ้นดูสิครับนำไปวางในเตาถ่าน และนำเชื้อฟืนลงไปใส่เลยครับ แป๊บเดียวไฟก็ติดแล้วครับง่ายๆในการใช้น้ำมันพืชเก่าเป็นเชื้อเพลิง ส่วนวิธีที่สามในการใช้น้ำมันพืชเก่าเป็นเชื้อเพลิงเราจะมาทำตะเกียงกันเลยครับโดยการใช้ภาชนะที่มีฝาปิดและฝาปิดจะต้องเป็นสังกะสีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเทน้ำมันพืชเก่าลงไปเลยครับ แล้วทำการปิดฝา ใช้ไขควงหรือเหล็กมาตอกทำรู เราใช้ไส้ซึ่งเป็นผ้าถูพื้นแบบนี้นำมายัดลงไปในรู เราจะรอจนกว่าน้ำมันพืชเก่าซึมเข้ามาเลยครับ เชื้อเพลิงจากน้ำมันพืชเก่าซึมเข้ามาด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองจุดไฟกันดูเลยครับว่าตะเกียงจะใช้ได้หรือเปล่าและไฟจะติดหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับง่ายๆเชื้อเพลิงจากน้ำมันพืชเก่าทำตะเกียงและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับจากสามวิธีในการใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันพืชเก่านะครับถ้าได้ประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีเลยครับ